ตำมั่วครับตำมั่ว
มันก็อย่างนี้แหละชีวิตของแม่ค้าน่ะเราเราต้องพักอันที่ มันทำยังไม่เสร็จเราต้องมาทำแค่เฉพาะหน้าก่อน
หลังจากยังไม่เสร็จนะครับ
อันนี้มีดอยู่ตรงนี้ไงคะ
ลูกค้ามาซื้อ
มันก็ต้องไปที่นั่นอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ
คนดูบอกว่าวินละ วินตามละ
กวินนั่นแหละเนาะกวินเพราะว่า แม่ก็ชอบเดินไงเพราะว่าล้างถ้วยที่นี่มันก็ล้างไม่ได้มันก็ต้องเดินไปล้างที่นู่นเวลาลูกค้ามาเราก็ต้องเดินมา ตำมั่วนะคะ ฝานมาหุงกับทานหมดเลย
อืม
เพราะว่าลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็นสงสัยนะ เอาเริ่มแล้วนะคะ
อืม เออ ตำมั่วไม่ได้ลวกอะไรหรอ
ลวกอยู่ แต่มันมันจะมีลวกไหมล่ะ
ไม่ใช่หรอ
เพราะว่าหม้อมันแห้งแล้ว เราต้องใส่อันอื่นเพิ่ม เราต้องใส่อันอื่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อุ๊ยมันได้อยู่นะ มันร้อนอยู่นะ
ความเป็นแม่ค้าเนาะ
นี่แหละชีวิตแม่ค้ามันต้องเป็นแบบนี้ เราทำงานเราทำงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันหรอก ลูกค้ามาเราก็ต้องเอาลูกค้าไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวล้างถ้วยก่อนก็เป็นไปไม่ได้ เราต้องวิ่งตามลูกค้านะคะ
อืม อืม
เราต้องเราต้องวางงานอีกตรงนั้นไว้ก่อน เครื่องมันหมดน่ะ มี หน่อยๆนึง
แล้วมันหมด ไม่ใช่จะได้ครกสุดท้ายหรอ
ไม่ไม่ไม่ครบแบบว่าหัวหอยหมดไง แต่เราก็ใส่หมูยอแทน
อ๋อ อ๋อ
ใส่หมูยอทดแทนอันนี้คือมันได้แล้วนะ เพราะเครื่องอย่างอื่นมันหมดเพราะว่าลูกค้าเขาบอกว่าอะไรก็ได้ ลูกค้าเขาก็ง่ายนะ ในเมื่ออันอันหนึ่งหมดเราก็เอาอันหนึ่งใส่ไง
ต่อไปนี้แล้ว <laughs> บอกให้ร้องเพลง ส้มตำ
ส้มตำมันร้องไม่จบนะ ไม่เคยร้องจบเนี่ย อันนี้ปลาร้าหอมนะคะ เดี๋ยวแม่จะร้องให้ฟังเพลง เพลงหากินแม่นะเนี่ยเพลง
เออ
เอ้าเส้นบะหุงอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ต้องใส่ เส้นขนมจีนเยอะๆนะคะเพราะว่าหัวหอยมันหมด มันก็ทดแทนกันค่ะ มันมันขายดีมันก็หมดเนาะ ถ้ามันขายไม่ดีมันก็เหลือเนาะ
อืม
แม่ยอมรับนะ เมื่อเช้านี้ยิ่งเยอะ เสร็จแล้วค่ะ ผักอะไร มันก็สวยอยู่นะ รายการหนูทำได้นะคะ เดี๋ยวเอาผักก่อนเด้อ เสร็จแล้วค่ะลูก ห้าสิบบาทจ้ะ มันหมดแล้วลูก ไม่เหลือ ปงหมอก้อนคนที่บ่เสีย มันหมดแล้วเนี่ยหมดตั้งแต่สี่โมงเช้ากว่า บ่ค้างอีกเพราะมันมีไอพักผ่อนแล้ว บ่ได้พักหรอกกับนู่นไงอีก เห็นไหม แม่ค้ามันก็เป็นอย่างเงี้ย คนเข้าร้านกับคนไม่เข้าร้านจะอะไร
เออ
เนี่ยเห็นไหมแม่ค้ายิ้มคนเข้าร้านดีนะแม่ค้ากระเดะดัดจริตคนเข้าร้านดีนะ ถ้าแม่ค้าหน้าบูดหน้าเป็นด้วงเนี่ยคนไม่เข้าร้านหรอก เพราะแม่ยิ้มตลอดไง
เอา
ขนาดไม่มีคนยังยิ้มเลย
เออ
<laughs> อ่ะ ก็ต้องทำงานต่อสิคะ
มาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว เอาแต่น้ำยาเหรอ ก็ว่าน้ำยาเนาะ เอาน้ำอะไร มีกะทิแล้วก็มี อันนี้
ก็เปิดเบิ่งในเฟซว่าน่ะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เขาดูเราในเฟซ เขาอยู่บ้านซัมนะเนี่ย
อืม
จะนั่นเลิศมาก เขาดูเรา
อันน้ำยาอะไร
ตอนตอนนี้เขาดูเราเยอะมาก เอาน้ำยาอะไรหนู
เอาน้ำยากะทิจ้ะ
อ่าฮ่าฮ่า
อ่าฮะฮะ
อ่า อันนี้คือผักผักหมดแล้วนะเป็นถั่วงอกเป็นผักเองที่เต้งไว้หมดแล้วได้แค่นี้แหละ เพราะว่าวันนี้ขายดีที่สุดในโลกด้วย เอาน้ำยากะทิ
ไม่หมดหรอกแต่ไม่เอามาเพิ่ม
มันไม่มี
<laughs>
เรื่องอะไรจะไม่เพิ่มน่ะ ดูสิคะเนี่ย เน้นไหมฉันเลิศ
อืม
อันนั้นนะ อันนี้ อันนี้นะ โอ้บักหมาลูกกูบักหมา
โอ้ยเนี่ย
ดีดใจขึ้นน้ำจิ้มเหมือนนั้นไปละ
เออ
ก็นี่ไงก็ได้แล้วนี่หนึ่งชุด น่ามันอร่อยนะ น่า ขายง่ายๆเองค่ะไม่ต้องซีเรียส
เออขายไม่ซีเรียส
หมดไปแล้วก็ทำใหม่ค่ะพรุ่งนี้เราก็ทำใหม่ มันง่ายนิดเดียวนะเราไม่ได้เรียนจบกัน รัดมานะ บางร้านรัดจนว่า ไม่รู้ว่าปมแก้มันอยู่ที่ไหนได้เอามีดมีดฟันเอาค่ะ เนี่ยเวลาเราเวลาเราแก้เนี่ยทุกคนต้องแบบทุกคนกับเบิ้งไง เวลาเนี่ยเราต้องมัดแบบนี้เวลาเขาแก้ดีดดองนั่นเห็นไหม
เออ
คุณต้องทำแบบนี้
เออ
บางร้านน่ะแก้กับว่าได้ได้เอามีดฟันเอาเห็นบ่เขาลงคลิปน่ะเขาว่ากูจะกินแบบใดนี่เขาก็ว่าหลายหลายคลิปใช่ไหม
เออ
เอากูจะกินแบบใดนี่มามัดดีสั่งมันเถอะเราต้องรัดแบบนี้นะคะแม่ค้าทุกคนใครจะเรียนจบอะไรมาก็ช่างเรารัดแบบนี้มันจะแก้เวลาเราแก้มันจะแก้ง่ายเห็นไหม
เออเออง่าย
ง่ายไหม ง่ายไหมแล้วก็สวยด้วย
เออ
เห็นไหมดึงดึงส่วนนี้ดีดตับขึ้นเลยมันจะดีดดงออกเลย เอาจริ
เออจริง
งๆ สามร้อยบาทจ้า อ่าฮะ
ๆอ่าฮะฮะ
ไปคว่ำแก้วอีกค่ะ เห็นไหมไม่ได้ขายตลอดเลยนะ อันนี้ก็ทำงานต่อนะคะเพราะว่า เป็นร้านค้ามันไม่มีนี่แหละใช้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นี่คือเวลาว่างของแม่ค้านะเนี่ย เวลาว่างของแม่ค้านะคะ ลูกค้ามาแล้วก็ วางมือไว้แล้วก็ไปทำต่อ กิจวัตรของแม่ค้าจนกว่าจะได้ปิดร้านมันก็ทำแบบนี้หมดนั่นแหละ ทีนี้เราก็จะล้างถ้วยต่อถ้วยเยอะแยะ